รายงานผลการนิเทศบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนนิเทศวิถีใหม่ ใส่ใจครูมุ่งสู่คุณภาพผู้เรียน เรียนดี มีความสุข ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 25 กรกฎาคม 2568 กลุ่มเป้าหมายในการนิเทศ สถานศึกษาในสังกัด สพป.ยะลา เขต 3 จำนวน 31 แห่ง คณะกรรมการนิเทศ ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่จำนวน 1 คน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่จำนวน 4 คน คณะกรรมการ กตปน จำนวน 6 คน ศึกษานิเทศ สพป.ยะลา เขต 3 จำนวน 4 คน ผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัด สพป.ยะลา เขต 3 ทุกคน ประเด็นการนิเทศติดตามความก้าวหน้าการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น สพป.ยะลา เขต 3 นโยบายข้อที่ 1 ปฐมวัยมีความพร้อม นโยบายข้อที่ 2 น้อมนำหลักปรัชญา นโยบายข้อที่ 3 นำพานิเทศภายใน นโยบายข้อที่ 4 ใส่ใจองค์กรนวัตกรรม นโยบายข้อที่ 5 ก้าวล้ำเทคโนโลยี นโยบายข้อที่ 6 ลูกเสือเนตรนารีจิตอาสา นโยบายข้อที่ 7 ส่งเสริมภาษาสู่สากล นโยบายข้อที่ 8 มุ่งผลการอ่านเขียน นโยบายข้อที่ 9 พากเพียรผลสัมฤทธิ์ และนโยบายข้อที่ 10 พิชิต ซอฟต์พาวเวอร์ สรุปผลการนิเทศ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษายะรม 1 โรงเรียนบ้านจาเราะซูซู 2 โรงเรียนบ้านบาแตตุแง 3 โรงเรียนบ้านธารน้ำใส 4 โรงเรียนบ้านยะรม 5 โรงเรียนบ้านนาข่อย 6 โรงเรียนบ้านราโมง และ 7 โรงเรียนสังวาลย์วิทย์ 5 ผลการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติของสถานศึกษา พบว่าสถานศึกษาทุกโรงได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายทั้ง 10 ข้อได้อย่างครบถ้วน ตามบริบทของโรงเรียน โดยจัดให้มีหลักสูตรและแนวทางการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัย สนับสนุนงบประมาณและทรัพยากรในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเหมาะสมตามวัย การบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษามีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการศึกษา และเป็นโรงเรียนที่ได้เข้าร่วมการคัดเลือกโครงการ ครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน การนิเทศภายในที่เป็นระบบ โดยครูผู้สอนจัดทำแผนการเรียนรู้และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นให้นักเรียนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง สนับสนุนกิจกรรมภาษาอังกฤษ กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี จิตอาสา สถานศึกษามีการใช้เทคโนโลยีการบริหารจัดการโรงเรียนสื่อ DLTV และการแสดงอัตลักษณ์ท้องถิ่นผ่านกิจกรรม ซอฟต์พาวเวอร์ พร้อมทั้งส่งเสริมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ผลการสังเกตการจัดการเรียนรู้เชิงรุก พบว่าโดยส่วนใหญ่ครูผู้สอนมีการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง มีการนำสื่อ DLTV มาใช้ควบคู่กับการสอนของครูผู้สอนอย่างเหมาะสม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งผลให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออก สนุกสนาน มีความสนใจในการเรียน นักเรียนสามารถถามตอบได้อย่างมั่นใจมากขึ้น สรุปผลการนิเทศ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอัยเยอร์เวง 1 โรงเรียนบ้านทานมะลิ 2 โรงเรียนบ้านวังใหม่ประชาอุทิศ 2519 3 โรงเรียนบ้านใหม่วันครู 2503 และ 4 โรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวง ผลการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติของสถานศึกษา พบว่าสถานศึกษาทุกโรงมีการดำเนินงานตามนโยบายทั้ง 10 ข้อ อย่างเป็นรูปธรรม โดยผู้บริหารและครูผู้สอน จัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมีความพร้อมตามวัย และสามารถสื่อสารภาษาไทยได้อย่างเหมาะสม สถานศึกษามีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การจัดการศึกษา และยกระดับเป็นสถานศึกษาพอเพียง มีการพัฒนาการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน สร้างนวัตกรรม และ Best Practice ด้านการบริหาร การจัดการเรียนรู้ และการนิเทศ การใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารและการเรียนการสอน มีการส่งเสริมกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี จิตอาสา พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารของครูและนักเรียน และดำเนินโครงการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ในทุกระดับชั้น เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาทิ NTONET และ iNet อีกทั้งยังส่งเสริมการสร้างผลงานทางวัฒนธรรมที่สะท้อนอัตลักษณ์ของชุมชน ซอฟต์พาวเวอร์ พร้อมเผยแพร่สู่สาธารณะ ผลการสังเกตการจัดการเรียนรู้เชิงรุก พบว่าครูผู้สอนมีการจัดการเรียนรู้ที่เป็นไปตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่กำหนด มีการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับหลักสูตร และมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการเตรียมการสอนอย่างเป็นระบบ โดยการใช้สื่อและเทคโนโลยี ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม บรรยากาศในชั้นเรียนเอื้อต่อการเรียนรู้ นักเรียนมีส่วนร่วม และมีความกล้าแสดงออก สรุปผลการนิเทศ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาตาเนาะแมเราะ 1 โรงเรียนอนุบาลเบตง สุภาพอนุสรณ์ 2 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 94 บ้านบ่อน้ำร้อน 3 โรงเรียนบ้านมะลา 4 โรงเรียนบ้านตาเนาะแมเราะ 5 โรงเรียนบ้านจาเราะปะไต และ 6 โรงเรียนบ้านด่านสันติราษฎร์ ผลการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติของสถานศึกษา พบว่าสถานศึกษาทั้งหมดได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายทั้ง 10 ข้อได้อย่างครบถ้วนตามบริบทของโรงเรียน โดยมีการพัฒนาเด็กอย่างรอบด้าน ผ่านกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการตามวัย การบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในทุกระดับชั้น การนิเทศภายในที่เป็นระบบ การนำนวัตกรรมสื่อออนไลน์มาพัฒนาและปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน สนับสนุนกิจกรรมภาษาอังกฤษ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา และการแสดงอัตลักษณ์ท้องถิ่นผ่านกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อหล่อหลอมให้ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจในชุมชนของตนเอง กล้าแสดงออก พร้อมส่งเสริมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน และเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณะให้หลากหลายในทุกช่องทาง ผลการสังเกตการจัดการเรียนรู้เชิงรุก พบว่าโดยส่วนใหญ่ครูผู้สอนมีการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความมั่นใจ กล้าแสดงออก และพร้อมมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ มีการนำสื่อ DLTV มาใช้ควบคู่กับการสอนของครูผู้สอนอย่างเหมาะสม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning บรรยากาศในห้องเรียนเป็นระเบียบสะอาด สร้างความรู้สึกปลอดภัยให้แก่นักเรียน และเอื้อต่อการเรียนรู้ สรุปผลการนิเทศ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเอราวัณ 1 โรงเรียนบ้านจุโป 2 โรงเรียนบ้านโต 3 โรงเรียนบ้านประเด็ง และ 4 โรงเรียนบ้านเยาะ ผลการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติของสถานศึกษา พบว่าสถานศึกษามีการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายทั้ง 10 ข้อ อย่างเป็นรูปธรรม ตามบริบทของโรงเรียน มีการพัฒนาการศึกษาปฐมวัยได้เหมาะสมตามช่วงวัย มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการในกิจกรรมการเรียนการสอนในทุกระดับชั้น มีการนิเทศภายในที่เป็นระบบ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ผลการสังเกตการจัดการเรียนรู้เชิงรุก พบว่าครูผู้สอนมีการจัดการเรียนการสอนที่เป็นไปตามกระบวนการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถลงมือปฏิบัติได้จริง ส่งผลให้ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออกและแสดงความคิดเห็นได้อย่างมั่นใจ สรุปผลการนิเทศ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษารวงข้าว 1 โรงเรียนบ้านบัวทอง 2 โรงเรียนบ้านแร้ 3 โรงเรียนบ้านบ่อหิน 4 โรงเรียนบ้านวังศิลา และ 5 โรงเรียนนิคมสร้างตนเองธารโต 6 ผลการขับเคลื่อนนโยบายของสถานศึกษา พบว่าสถานศึกษามีการดำเนินงานสอดคล้องกับนโยบายทั้ง 10 ข้อ อย่างเป็นรูปธรรม ผู้บริหารและครูร่วมกันส่งเสริมการจัดการศึกษาปฐมวัยให้นักเรียนมีความพร้อมรอบด้าน และบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในกระบวนการเรียนรู้ พร้อมเตรียมความพร้อมสู่การเป็นสถานศึกษาพอเพียง มีการพัฒนาระบบนิเทศภายในที่เป็นระบบ และสามารถยกระดับคุณภาพผู้เรียน ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี จิตอาสา พัฒนาครูด้านทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารตามมาตรฐานสากล พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ การวิเคราะห์ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเป้าหมาย และสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมที่สะท้อนอัตลักษณ์ชุมชน พร้อมเผยแพร่สู่สาธารณะอย่างภาคภูมิใจ ผลการสังเกตการจัดการเรียนรู้เชิงรุก พบว่าครูผู้สอนมีการดำเนินงานเป็นไปตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่กำหนด มีการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับหลักสูตร และมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูผู้สอนมีการเตรียมการสอนอย่างเป็นรูปธรรม ใช้สื่อและเทคโนโลยีช่วยเสริมการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม บรรยากาศในชั้นเรียนเอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและกล้าแสดงออก สรุปผลการนิเทศ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาธารคีรี 1 โรงเรียนนิคมสร้างตนเองธารโต 5 2 โรงเรียนบ้านนิคมสร้างตนเองธารโต 3 โรงเรียนบ้านศรีนคร 4 โรงเรียนบ้านไทยพัฒนา และ 5 โรงเรียนบ้านศรีท่าน้ำ ผลการนิเทศ พบว่าทุกโรงเรียนมีความมุ่งมั่นดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะด้านการจัดการเรียนรู้ การบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาทักษะภาษา และการใช้เทคโนโลยีของครูและนักเรียน โรงเรียนแต่ละแห่งมีการออกแบบการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่น ส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการทั้งด้านวิชาการ ทักษะชีวิต คุณธรรม และจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ เช่น วัฒนธรรมไทย กีฬา และความคิดสร้างสรรค์ ได้ถูกส่งเสริมและเผยแพร่ผ่านกิจกรรมหลากหลาย ทั้งในรูปแบบออนไลน์ และออฟไลน์ ทั้งนี้การขับเคลื่อนนโยบายประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมในหลายด้าน อาทิ การพัฒนาทักษะอ่านเขียน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การสร้างบรรยากาศ การใช้ภาษาอังกฤษ และการนำนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้และบริหารจัดการภายในโรงเรียน